สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้กินเลยเนี่ย น้ำกะทิ วันนี้ไปตลาดอันนี้ไง สี่มุมเมืองก็เลยซื้อเนี่ยข้าวต้มน้ำวุ้น มา150อันแล้วก็ซื้อข้าวเหนียวนี่มา2ห่อข้าวเหนียวดำ แล้วก็เจ้านี้ คุณอะไรนะ คุณอะไรนะ ฉันซื้อเขามาเกือบพัน แล้วก็เขาเพิ่งมาเขามาตามฉันแบบไปถ่ายร้านเขาหน่อย <laughs> ร้านไอติม มาตามฉันแล้วเขาก็ให้กะทิกล่องเล็กฉันแล้วก็ให้เนี่ยให้ทับทิมกรอบฉัน เนี่ยให้คุณผู้ชมไปดูเนาะ โอ้โห น้ำแข็งมันยังไม่เสร็จ อันเนี้ย ว่าจะแวะ แพลตินัมใช่ไหมอันนี้กำลังต้มน้ำเชื่อมอันนี้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมะม่วงเนี่ยถุงละ50 บาท ถุงหนึ่งนี่35 โลนะแม่ค้าใจดีที่สี่มุมเมืองน้ำดอกไม้แม่จะเอามาทำน้ำมะม่วงปั่นเขาใจดีมากเลยน่ารักที่สุดในโลกเลย อันนี้เราก็ต้มตั้งน้ำต้มน้ำร้อน พอเดี๋ยวมันเดือดเราก็ใส่น้ำตาลทรายจะเอามาเป็น น้ำเชื่อม มาทำมะม่วงปั่น มาทำ เฉาก๊วยซื้อเฉาก๊วยมาให้ตะกล้องหั่นเป็นเตาอยู่อันนี้คุณผู้ชมดูสิเนี่ยดูดิ น่ากินมากๆนี่เห็นไหม นี่กะทิกล่องกะทิกล่องแบบอบควันเทียน แล้วก็ไอ้เนี่ยเขามีใส่น้ำตาลลงไป เนี่ยทับทิมกรอบอ่ะลอยแก้ว เมื่อกี้ฉันลองชิมดูแล้วมันมีความหวานแล้วนี่ก็จะเป็นนี่ แห้วนี่เขาให้มาฟรีนะอันนี้ก็ของฟรีนะ ใจดีมากเจ้าของร้านน่ะ ใจดีมากก็บอกว่า เขาปลูกแห้วเอง ที่ตลาดสี่มุมเมืองเนี่ย เดี๋ยวรอน้ำแข็ง ทับทิมกรอบอร่อยมากกรอบอร่อยมากเลย เจ้านี้สุดยอดเลยทำอร่อย เราจะเข้าไปดูเราจะบอกคุณผู้ชม คือร้านเขาสะอาด เพลินสันสนุกไหมวันนี้แม่พาไปเที่ยวอ่ะ วันนี้ซื้อ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
ยังใช่ไหม
ลีน่าจังค่ะ
อ๋อทำอะไรอยู่
ไลฟ์สดค่ะพี่ไลฟ์สดอยู่ใน Facebook
โอเคโอเควาง
ค่ะค่ะค่ะพี่ ดูแม่มีความสุขไหมสตงแย่เลย อาคารที่ถล่มอ่ะ มันโกงเงินคนไทย ไอ้คนจีนเนี่ยมันรับเหมาเนาะ แล้วก็มาให้คนไทยเนี่ยเอาไปทำแล้วคนไทยก็ไปควักเงินจ้างลูกน้องมาทำทำเสร็จมันไม่จ่ายตังค์เขาจนเขาเป็นหนี้เป็นสินต้องขายบ้านขายช่อง ไอ้คนจีนเนี่ยมันเหี้ย ต้องประหารชีวิตยึดทรัพย์มันหมดเลย มันเหี้ยมากๆ เนี่ยแก้บนพบร่างน้องชายตึกสำนักงานตรวจเงินถล่ม
สั่งขึ้นมามันแรงเต็ม เต็ม ผ่านเห็นเข้ามาแก้ใจอาย สั่งขึ้นมา
ลูกชิ้นอบแห้งเหรอเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้กินเลยเพราะว่าของเยอะไง ของเยอะเลยรีบกินของที่ว่ามันต้องรีบกินก่อนไงคุณผู้ชม คือหิวมากเลยเนี่ยว่าจะแวะแพลตินัมซื้อกางเกงในอะไรก็ไม่ต้องซื้อ ใส่ของเก่าไปก่อนแหละประหยัด โดนหวยแดกไป 4,000 บาท นะโดนหวยแดกไป 4,000 บาท แดกมาม่ามา5 วันนะฉันแดกมาม่าซองละ6 บาท มื้อละ2 ซอง2 ซองแดกมา5 วันเลยวันนี้เพิ่งจะได้กินเช้าไปกินที่ บองมาเซ่ ข้าวหมูแดงในไซอ่ะแพงชิบหาย80 บาทไม่อร่อยเลย ไม่อร่อย ไม่เหยียบไปอีกแล้วบองมาเซ่ แล้วก็เหี้ยมาก คือว่า จอดรถจอดเสร็จมันมาล็อกล้อรถไม่ใช่ตำรวจล็อกนะรปภ.ล็อกบองมาเซ่ พอดีเราเสร็จเราก็รีบมาใช้เวลาทั้งหมดยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย กินข้าวหมูแดงในไซเสร็จก็ขี้ราดเข้าไปขี้เสีย3 บาทแต่ห้องน้ำสะอาดมากมีห้องคนพิการด้วย อุ้ย ฉันเข้าห้องน้ำคนพิการไงอันนี้ซื้อจากเซี่ยงไฮ้เพจ ถุงละ25 บาทมิตรผลด้วยนะเนี่ย ถูกกับเซเว่น2 บาท ฉันซื้อตู้เย็นลูกหนึ่ง3,000 13อะไรอ่ะเขาเรียกอะไร13อะไรนะ แป๊บเดียวก็ลืมแล้ว13อะไรตู้เย็นอ่ะใบใหญ่เลย มันแบบมีตำหนินิดนึงไม่เป็นไร เราคนจนใช้ตำหนิก็ไม่เป็นไร มันของใหม่เลย เจ้าของเขาใจดี10,000 กว่านะคิดแม่3,000ซื้อข้าวสารให้ตะกล้อง50 โล50 โล10 ถุงถุงละ5 โลเขาใจดีมากเขาคิดแม่แค่1,200วันนั้นที่ฝากลุงพลซื้อนะ50 โลยังตก 2,000 บาทเลย อันนี้แบบเราเคี่ยวน้ำเชื่อมเพื่อจะมาใส่เฉาก๊วย นี่คุณผู้ชมเนี่ย ให้ดู เนี่ยเพื่อจะมาใส่เฉาก๊วย ก็ใส่ ไอ้น้ำมะม่วงปั่นเว้ย ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
มีอะไรเหรอคะ
แผ่นดินไหวไหมคะ
บล็อกไปเลย มันโทรมาป่วนเนี่ยบล็อกเลยอีสัตว์กูบล็อกมึงแล้วนะอีสัตว์ไม่ต้องโทรมาบ่อย เนี่ย ซื้อน้ำตาลทรายมา5 โล ถูกกับเซเว่น ถุงละ2 บาท ซื้อตู้เย็นให้ตะกล้องใบหนึ่ง ซื้อข้าวสารให้50 กิโลเป็นของขวัญปีใหม่ไทยนะ ซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ไทย ซื้อปลากระป๋องให้21 กระป๋อง เขาบอกเขาชอบกินปลากระป๋องต้มยำ ใส่เห็ดก็บอกอร่อย ซื้อปลากระป๋องให้เขา21 กระป๋อง ถูกมาก21 กระป๋อง200อ่ะปลาโลซ่าคุณผู้ชม ถูกมาก แล้วก็ซื้อถาดให้ตะกล้อง5 ใบ ถาดสแตนเลส ซื้อน้ำมันพืชปาล์มให้ขวด5 ขวด ขวดละ49 บาทเขาบอกไปซื้อในห้าง70 กว่าบาท ของถูกมาก ซื้อมาม่าต้มยำให้ตะก้อง กล่องนึงมี30 ซอง59 บาทตกซองละ2 บาท ซื้อ2 กล่องก็60 ซอง มีฮาลาลด้วย ให้ตะก้องเลือกเอง เพราะว่า เดี๋ยวเราไปภูเก็ต6 วันใช่ไหม พ่อตะก้องอยู่บ้านน่ะจะได้มีของกินมีปลากระป๋องกินมีข้าวกิน มีน้ำมันพืชจะทอดอะไรก็ได้มีข้าวมีปลากระป๋องมีมาม่า มีฮาลาลด้วย ตะก้องบอกว่าตู้เย็นใบหนึ่งไม่พอแช่ ถ้าแม่ให้ของไปเยอะอ่ะ มันบอกแม่ บ้านผมมาตู้เย็นอ่ะมันไม่พอแช่ ก็เลยซื้อตู้เย็นให้มันอีกใบช่วงนี้หน้าร้อนน่ะนะ ใช่ ลูกสาวเจเรนูน่ารัก เนี่ยแห้วเนี่ยลูกสาวเจเรนูแถมให้แม่ แล้วก็ น่ารักมากแล้วนี่เจเรนูแถม กะทิอบควันเทียนจ่องเลยกับเนี่ย ทับทิมกรอบเขาทำเองอร่อยมาก เนี่ย มันกรอบ แห้วไง แนะนำคนไปติดเมืองก็ไปร้านเจเรนูเพราะของเขาอร่อย เขาทำเองเปลือกเชื่อมมันเชื่อมอะไรอ่ะทำอร่อยมากเลย สุดยอดเลย สี่มุมเมือง เนี่ยอ่ะ นี่ต้มน้ำเชื่อมอยู่ นะรอมันเดือดเปิดฝาดีกว่าเดี๋ยวมันล้น เดี๋ยวมันล้น เดี๋ยวมันล้นไง ใช้ เตาไฟฟ้า จะมาใส่เฉาก๊วย เฉาก๊วยซื้อมา5 ถุง เพราะแม่กินทุเรียนกับกินลำไยแล้วแม่เจ็บคอ แล้วแม่ก็เจ็บเหงือกตรงนี้ เจ็บคอมากเจ็บเหงือกตรงเนี้ย เจ็บไปทั้งปาก มันร้อนในไงกินลำไยกับทุเรียน ก็เลยวันนี้ซื้อเฉาก๊วยมากินเพื่อแก้ร้อนใน เนี่ยแม่ชอบกินมาก ข้าวเหนียวสามเหลี่ยมอะชอบมากๆ ซื้อมะม่วงแก้วขมิ้นมา เขาใจดีแม่35 โลเขาคิดแม่105 บาท โลละ3 บาทลูกเบ้อเริ่มเลยนะ ฮัลโหล
FC จากภาคใต้นะแม่
จ้า
พัทลุง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
FC จากพัทลุงนะแม่
จ้าลูกรัก
แม่อยู่จังหวัดอะไร
กรุงเทพจ้า
แผ่นดินไหวไหมเมื่อวันนั้น
แผ่นดินไหวนิดเดียวเองไม่น่ากลัวเลย
เป็นกำลังใจให้นะคะ
จ้าลูกรัก
จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไลฟ์สดอยู่จ้า